รัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงของจีนลงพื้นที่ชายแดนหารือทางการไทย ร่วมมือแก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์ช่วยเหลือเหยื่อชาวจีน และปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายหลิวจงอี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และคณะเดินทางมาถึงท่าอากาศยานแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีพลตำรวจตรีสำริดเอ็มกมล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก และนายสวนิตสุริยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ พร้อมพาดูมาตรการตั้งศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่สนามบินในการคัดกรองแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ให้แก่นักท่องเที่ยว และชาวต่างชาติไม่ให้ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ และถูกหลอกลวงไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ในเมืองเมียวดีประเทศเมียนมา จากนั้นได้ลงพื้นที่ไปสำรวจพื้นที่ชายแดนฝั่งไทยในจุดที่สามารถมองเห็น เมืองฉวยก๊กโก บริเวณบ้านวังแก้วตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด และเมืองเคเคปากหมู่เก้าตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอดจากฝั่งของประเทศไทย สำหรับการเดินทางมาไทยของรัฐมนตรี กระทรวงความมั่นคงของจีนจะหารือถึงแนวทางการช่วยเหลือชาวจีนที่ถูกฉ้อโกงจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คนในเมืองเมียวดี ประเทศเมียนมารวมถึงแนวทางการดำเนินการจัดตั้งศูนย์ประสานงาน และปฏิบัติการร่วมไทย จีนเพื่อปราบปรามการค้ามนุษย์ที่ประเทศไทย